ตี๋ยอยักษ์การัน อนุมัติไวใน สอง ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทรายมีโอกาสอยู่กับพี่สายนั่นเองนะคะ มาส่งมอบเจ้าตัว Honda City คันนี้เลยนะคะ มาถามพี่สายกันนิดนึงว่า
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกออกรถที่ตี๋ยอยักษ์การันคะ
บริการดีค่ะ ประทับใจเจ้าหน้าที่บริการเซ็นเอกสารถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ ประทับใจค่ะ
โอ้โห คือตรงสคริปต์ที่เฮียตีแกบอกทุกอย่างเลยถูกไหมคะ ก็คือ
รถสวยชอบมากค่ะ
รถเราเนี่ยมีบริการถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วอนุมัติไวไหมพี่
อนุมัติไวเวอร์ค่ะ เตรียมตัวไม่ทันเลยค่ะ
เตรียมตัวไม่ทันเลยนะคะ ก็คือเจ้าที่วิ่งไปใส่เอกสารปุ๊บสองชั่วโมงอนุมัติเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็ต้องบอกว่าเคสนี้เนี่ยพี่สายเป็นพนักงานบริษัทนะคะก็คือตรงตามกลุ่มเป้าหมายที่เราแจ้งไปเลย
ค่ะ
และทุกอย่างก็คือเป็นจริงอย่างที่เฮียตีบอกทุกอย่างเลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
วิ่งไปเซ็นเอกสารนะคะ รับรถไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ในเรื่องของตัวบริการเป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีค่ะ รวดเร็วประทับใจค่ะบริการดีมากค่ะ
มาเห็นรถครั้งแรกเป็นไงบ้างพี่
ชอบค่ะ รถสวยค่ะ
ตรงปกเลยนะ
ตรงปกเลยค่ะ
โอ้ยต้องบอกว่าไม่เคยเห็นรถมาก่อนด้วย
ยังค่ะ
ครั้งแรกเลยเพราะว่าเราทำงานเนาะ
ครั้งแรกเลยเพิ่งมาเจอ
เราก็ให้เจ้าหน้าที่วิ่งไปเซ็นเอกสาร
ค่ะ
เรื่องผ่านมาส่งมอบรถ มาเห็นรถตัวจริงแล้วแบบตรงปกสุด
ค่ะ ตรงปกค่ะ สวยค่ะชอบมากค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณพี่สายมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจให้ตี๋ยอยักษ์การันเราได้ดูแลนะคะสุดท้ายนี้เชิญชวนทางบ้านให้นิดนึง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ที่เขากำลังตัดสินใจว่าทำไมต้องมาซื้อรถที่นี่ค่ะ
ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ แนะนำร้านตี๋เลยค่ะ ตี๋รถสวย มือรถมือสองค่ะ รถสวยจริงค่ะ ตรงปกไม่จกตาแน่นอนค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ